สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่านะคะจะมานำเสนอน้ำพริกตาแดงค่ะ ผสมนะคะ อันนี้กุ้งแห้งค่ะ ประมาณหนึ่งครึ่งถ้วยค่ะ น้ำตาลปี๊บช้อนข้าวค่ะ แล้วก็หอมแดงหนึ่งถ้วยค่ะ กระเทียมประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ พริกหนึ่งถ้วยค่ะ เป็นพริกขี้หนูนะคะ กะปิครึ่งช้อนค่ะ อันนี้ส้มมะขามเปียกค่ะ วิธีทำนะคะ จะเอากุ้งแห้งลงไปคั่ว คั่วพอให้ได้ที่นะคะ และเราก็จะมาตักใส่ถ้วยพักเอาไว้เพื่อจะไปปั่น ไปนะคะ เราจะหอมแดงไปคั่วค่ะ หอมกับกระเทียมนะคะ เอาไปคั่วรวมกันเลยได้ค่ะ คั่วหอมกระเทียมนะคะ จนสุกค่ะ โอเคนะคะ คั่วให้เหลืองแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะตักมาใส่ในถ้วยเอาไว้ก่อน เพื่อจะไปโขลกค่ะจะเอาพริกลงไปคั่วค่ะ พริกอันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ เราไปล้างน้ำซะก่อนเพื่อทำความสะอาด และไปผึ่งให้แห้งหน่อยหนึ่ง ใช้พัดลมเป่าก็ได้ค่ะ ผึ่งให้แห้ง แล้วก็มาคั่ว คั่วจนเหลืองกรอบ แล้วเดี๋ยวเราจะไปโขลก อันนี้นะคะ ทานได้ประมาณหลายคนเลยค่ะ เจ็ดแปดคนได้สบายๆเลย เวลาทานน้ำพริกตาแดงเนี่ยนะคะ ทานกับปลาสลิดทอดก็ได้ค่ะ หรือเนื้อเค็มหมูเค็ม ไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยค่ะ ถูกเข้ากันมากเลยค่ะ อร่อย อันนี้นะคะ ถ้าเราคั่วกลัวว่าไปกลิ่นไปรบกวนข้างบ้านหรือยังไง ก็ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อไม่ให้กลิ่นออกมานะคะ เราจะเอากะปิเนี่ยค่ะมาคั่วเพื่อให้มันหอม เอ่อ ถ้าเรามีเตาถ่านหรือยังไงเราใช้ใบตองเนี่ยค่ะ เอามาห่อกะปิ เพื่อเอาไปกิว เอาไปย่างให้มันหอม ตอนนี้เราไม่ได้เตรียมระหว่างใบตอง เราก็ใช้กระทะเนี่ยค่ะ เอามายีใส่กระทะ ยีจนหอม แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักใส่ถ้วยเอาไว้ เพื่อไปโขลกปนกับส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้ ขนาดแบบนี้ค่ะ หอมเลยค่ะ คือถึงไฟนะคะ แต่ถ้าเราห่อใบตองจะหอมมากกว่านี้ค่ะ ห่อใบตองแล้วก็ไปย่างเตาถ่าน เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะที่กุ้งแห้งที่เราคั่วค่ะ คือมันตัวมันใหญ่นะคะ เราก็จะเพื่อไปปั่นเพื่อช่วยแรงหน่อย ไม่งั้นตำนานมากเลยตัวมันใหญ่ ปั่นออกมาแล้วนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เอาผ้ารองใต้ครกไว้นะคะ ถ้าเราจะตำแล้วเราก็ตำไปเรื่อยๆ ตำจนพริกแหลกค่ะ พอพริกแหลกปุ๊บเราก็จะเอาหอมกระเทียมลงขั้นที่สอง เราปั่นพริกเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไอ้เนี่ยส้มมะขามเปียกที่เราคั้นเอาไว้เนี่ยนะคะ ที่ทั้งกากมะขามเปียกด้วยเลยอ่ะ ที่ไม่มีเม็ดนะคะ เพื่อไปปั่นรวม ต่อไปนะคะ ที่เราบดเนี่ยค่ะ พอแหลกแล้วเนี่ย เราจะมาผัด ผัดเพื่อปรุงเครื่องใส่น้ำตาลปี๊บใส่กะปิลงไป ใส่กุ้งแห้งลงไป ก็ใส่กุ้งแห้งเลยนะคะ เราจะเอาน้ำตาเอาน้ำปลาเนี่ยค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากะปิมันเค็มแล้วค่ะ แล้วก็ผัดให้ได้เข้าที่เลย ระหว่างเราผัดคนเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดเสร็จแล้วพอใส่น้ำปลาครั้งสุดท้ายก็โอเคเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมดู คือเสร็จออกมาแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ โอเคนะคะ อาม่าจบกันแค่นี้นะคะ น้ำพริกตาแดงของอาม่าค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งกิ้งกิ้งให้อาม่าหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจอาม่าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ